เกมทดสอบสมอง เกมทดสอบสมองเพื่อแยกประสาทฝึกสมาธิ ไปทดสอบสมองกันเลยครับ เกมที่ 1 ให้นักเรียนอ่านข้อความต่อไปนี้ให้ถูกต้อง แดง ถูกต้อง น้ำเงิน เขียว ส้ม ชมพู ดำ ง่ายๆใช่ไหมนะครับ เกมแรก อ่านข้อความนะครับ เกมที่ 2 ให้นักเรียนบอกสีของข้อความต่อไปนี้ให้ถูกต้อง เริ่ม สีม่วง สีแดง สีเขียว สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน เกมที่ 3 ให้นักเรียนอ่านข้อความและบอกสีต่อไปนี้ จำไว้นะครับ อ่านข้อความและบอกสีต่อไปนี้นะครับ น้ำตาล น้ำเงิน เหลือง แดง สีแดง สีเขียว น้ำเงิน เหลือง เขียว ดำ ชมพู ม่วง ก็ค่อนข้างที่จะสับสนนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ เป็นการแยกประสาทนะครับ เกมที่ 4 ให้นักเรียนบอกสีแล้วอ่านข้อความต่อไปนี้ให้ถูกต้อง บอกสีแล้วอ่านข้อความนะครับ สีน้ำเงิน น้ำตาล สีม่วง ชมพู สีดำ เขียว น้ำเงิน น้ำตาล แดง เหลืองครับ สวัสดีครับ ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นะครับเป็น เกมทดสอบสมองนะครับฝึกแยก สีแยกข้อความนะครับ ก็ เป็นเกมที่ สามารถเอาไปใช้กับนักเรียนนะครับให้นักเรียนได้ ฝึก ในการ เขาเรียกว่า แยกประสาทนะครับฝึกสมาธินะครับ ซึ่ง ก็ใช้ โปรแกรม Canva นะครับทำง่ายๆนะครับ ตรงช่วงแรกเนี่ยนะครับก็จะอ่านสีนี่ครับก็อ่าน ไปง่ายๆนะครับ ก็ง่ายๆเลย ก็อ่านข้อความนะครับอ่านข้อความขออภัยนะครับอ่านข้อความนะครับช่วงที่2นะครับที่2ก็จะเป็นการ บอกสีนะครับบอกสีก่อนแล้ว นะครับอย่างตรงนี้นะครับข้อความเป็นสี เหลืองนะครับก็ต้องบอกสีว่าสีม่วงอย่างนี้นะครับ เพื่อฝึกการแยกประสาทนะครับ อย่างตัวนี้ก็สีเขียวนะครับข้อความเป็นสี ข้อความเป็นชมพูนะครับแต่ แยก อ่านสีก่อนนะครับอันนี้ก็ ให้อ่านข้อความแล้วก็บอกสีนะครับ อ่านข้อความน้ำตาลแล้วก็บอกสีน้ำเงินนะครับ ก็ เอาไปใช้กับนักเรียนแล้วก็รู้สึกว่าสนุกดีนะครับนักเรียนก็สนุกนะครับได้แยกประสาทนะครับ วันนี้ผมมีวิธีการที่มาแนะนำนะครับการสร้างเกม ตัวนี้นะครับ เกม ฝึกสมองนะครับ ทดสอบสมองนะครับ ด้วย Canva นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เราไปเริ่ม ลงมือทำกันเลยนะครับ อันดับแรกครับเราเปิด Canva ขึ้นมานะครับ เปิด Canva ขึ้นมา แล้วเราก็ ไป ที่ Presentation ครับไปที่ Presentation นะครับ จากนั้น เราก็ไปเอา เทมเพลตนะครับ มาที่ Design ครับ Design นะครับแล้วเราก็มาคลิกค้นหานะครับ ลอง ใช้คำว่าเกมนะครับ เกมแล้วก็ Enter เข้าไปนะครับ ก็จะเป็น หน้าปกนะครับ เกม เราก็หา ปกสวยๆนะครับ สวยๆอย่างเช่น เราลองเอาตัวนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็คลิกนะครับ ก็เพื่อให้เด็กเกิดความสนใจนะครับ เราก็อาจจะพิมพ์ตรงนี้ว่า เกม ตรงนี้เราก็มาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน ทดสอบ สมองนะครับ เกมทดสอบสมอง นี่ครับ เราก็ จัดเข้ามานะครับให้สวยงามนะครับ เราจะเปลี่ยนแบบ อักษรก็ได้นะครับ แบบข้อความนะครับคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกนะครับเลือกจะเอาแบบข้อความแบบใดนะครับ ก็ คงจะเป็นข้อความที่ เด็กสนใจนะครับ ผมเอาตัวนี้นะครับ UID โคตรผีนี่นะครับ สมมุตินะครับ ก็จะเป็นตัวอักษรแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะน่ากลัว นะฮะแต่ ก็ เห็นว่ามัน ดูสวยงามดีนะครับเป็นศิลปะด้วยนะครับ หน้าปกเราก็เอาแบบนี้เลยนะครับ จะเปลี่ยนสีนะก็ได้นะครับมันมืดไปกับเปลี่ยนสีก็มาตรงนี้นะครับเลือก background นะครับ เราก็เลือกสีนะครับ อย่างทีนี้ผมขออนุญาตเอา ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ จากนั้นครับเราก็ มาที่เพิ่มหน้านะครับเพิ่มหน้าตรงนี้ครับคลิกเพิ่มหน้านะครับ จากนั้นเราก็มาที่ องค์ประกอบครับองค์ประกอบ นี่ครับเราก็จะใส่ภาพใส่อะไรให้สวยงามเข้าไปตรงนี้ก็ได้นะครับ เช่นเราก็ เอาเป็น เกมสมมุตินะครับ นี่ครับ เป็นกราฟิกนะ นี่ครับเราก็หาภาพ สวยๆเข้าไปครับ อย่างเช่น เอาเป็น เด็ก นั่งตรงนี้ แล้วก็เอาคำว่า play เข้าไปสักหน่อย play นะครับ เข้าไปสักหน่อยก็ได้ นะครับ แล้วเราก็ไปที่ข้อความนะครับ ตรงนี้เราก็ ใส่คำอธิบายเกมไปสักหน่อยนะครับ จะบอกว่า เกม หนึ่งครับ เกมที่1ครับ ข้อความเราก็เปลี่ยนให้สวยๆนะครับ เกมหนึ่ง ตรงนี้นะครับ ผมเอา UID ประชาชนนะครับเกมหนึ่งครับ เราก็ใส่คำอธิบายเข้าไปครับ ให้ อ่าน ข้อความ ต่อไปนี้ ให้ ถูกต้อง อันนี้ก็จะเป็นการ เป็นคำง่ายๆนะครับให้นักเรียนอ่านนะครับ จากนั้นครับเราก็มาหน้าที่2ครับเราก็ เพิ่มหน้านะครับ สี ก็แล้วแต่เราจะเอาเป็นสีอะไรนะครับหรือเราจะเอา ดีไซน์ก็ได้นะครับจากดีไซน์ก็ได้ นะสมมติว่าเอาจากดีไซน์ เอาตัวนี้ ในช่วงคริสต์มาสสมมติ เราก็เลือกคริสต์มาสตรงนี้เลยนะครับ คลิกนะครับ จากนั้น เลือก คริสต์มาสเลยนะครับนี่ครับ จากนั้นเราก็ใส่ข้อความเข้าไปนะครับ เอาข้อความตรงนี้แล้วกันนะครับ เช่นบอกว่า แดง นะครับ ตรงนี้เราไม่ เอาเราก็ลบออกครับ เอาเฉพาะ คำว่าแดงนะครับ ก็ขยายใหญ่ๆเลยนะครับ แดง ให้อ่านข้อความนะครับ อ่านข้อความเราอาจจะ นี้อาจจะเป็นสีต่างไปจากแดงก็ได้นะครับ เอาสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ จากนั้นครับ เราก็ มาที่จุด3จุดนี้ครับ แล้วก็คลิกนะครับ ทำซ้ำหน้านะครับ นี่ครับ เปลี่ยนจากแดง เป็น เหลืองนี่ครับ3จุดอีกครับทำซ้ำหน้า จากเหลืองตัวนี้ เราก็อาจจะเป็น ชมพูครับ จากนั้นครับ สมมติว่า ผมขอยกตัวอย่างนะแค่3สไลด์นะครับ เวลาอ่านนะครับก็จะอ่าน แดงนะครับอ่านข้อความนะครับ เหลือง ชมพูนะครับ ต่อไปครับเกมที่2ครับ เราก็มาที่ หน้านี้เลยนะครับเกมนะครับ คลิกจุด3จุดครับแล้วก็ ทำซ้ำหน้าครับ จากนั้นเราก็เลื่อนเอามา สไลด์สุดท้ายครับ เราก็ เปลี่ยน เกมที่2นี่ครับ เปลี่ยนเป็นเลข2ครับ ให้ ข้อความนะครับ ให้ บอกสี แล้วกัน บอกสี ข้อความบอกสีของข้อความนะครับให้ถูกต้อง จากนั้นครับเราก็ มา Copy เอาตัวนี้ครับ มาที่จุด3จุดครับแล้วก็ ทำซ้ำหน้าเดิมครับ เรา ลากมาครับนี่นะครับ สีตัวนี้ครับ เราก็เอาลองเปลี่ยนข้อความเป็น สีน้ำเงินอย่างนี้นะครับสีน้ำเงิน เป็นสีน้ำเงินแล้วเราก็ เปลี่ยนสีนะครับให้ข้อความไม่ตรงกับสีนะครับ นี่ครับ เป็นสีเขียวนี่ครับ ทำซ้ำอีกครับ ทำซ้ำหน้า ตรงนี้ก็ เปลี่ยนเป็น สีน้ำตาล สีน้ำตาลนะครับ เราก็ นี่เลย นะครับ ทำซ้ำหน้า เราก็เปลี่ยนตัวนี้เป็น สีม่วง นะครับ เราก็ ใส่สีเข้าไปนะครับ เอาเป็นสีที่ไม่ใช่สีม่วงครับ สีฟ้าแบบนี้ครับ นี่นะครับ ต่อไปครับเราก็มาทำเกมที่3ครับ คลิกจุด3จุดทำซ้ำหน้า นะครับ ลากมา ครับ เกมที่3เราก็เปลี่ยนเป็น เลข3เราเปลี่ยนคำสั่งนะครับให้ อ่านข้อความ แล้วบอกสีนะครับ ตัวนี้ ย่อลงนิดนึงก็ได้ครับ ที่3อ่านข้อความแล้วบอกสีนะครับ แล้วก็ทำซ้ำหน้าอีกครับ ลากไปครับ ลาก อันนี้ สีแดงสมมตินะครับ เราก็ ข้อความ สมมติเราเป็นสีน้ำเงินนะครับ ทำซ้ำหน้า อันนี้สีชมพู เราก็ใส่สีเหลืองครับ ทำซ้ำหน้า จากข้อความสีชมพู ก็จะอาจจะใส่ว่า สีเหลืองครับ แล้วเราก็เปลี่ยนสีจากสีเหลือง เป็นสีชมพูแบบนี้ครับ โอเคครับ ทำแค่นี้ก็น่าจะ โอเคได้แล้วนะครับ จากนั้นครับตรงนี้ เราก็อาจจะเวลาเปลี่ยนนะครับเวลาเปลี่ยนเราก็ เวลาเปลี่ยนสไลด์นะครับคลิกนะครับอาจจะเป็นจับคู่และย้ายครับ แล้วก็ ใช้ระหว่างหน้าทั้งหมดก็ได้ ครับ จากนั้น เราก็อาจจะใส่เสียงเข้าไปครับเพื่อให้เกิด ความตื่นเต้นนะครับ เนี่ย คลิกนะครับสไลด์แรกครับแล้วเราก็ไปเลือกเสียงนะครับ เรามีเสียงที่เตรียมไว้นะครับ สมมุติว่าของผมเนี่ยผมมีเสียงเตรียมไว้ครับเอาเสียง อย่างนี้กันครับ นี่ครับ จากนั้น ผมก็จะ ปรับเสียงนะครับ ให้ เสียงเบาลงนะครับ เป็นเอาสัก10 enter แล้วเสียงตัวนี้ ไม่เอาไปทั้งหมด ก็ลากมาเลยนะครับ ลากมาถึงแค่นี้ ก็พอ จากนั้นมาที่สไลด์ที่2ครับ เราก็เอาเสียงเข้าไปนะครับ เช่น เอาเสียง เป็นเสียงนาฬิกาจับเวลาอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราก็ปรับเสียงลง สัก10นะครับ ลองเล่นดูครับ นะครับ เกมที่1อ่านข้อความต่อไปนี้ให้ถูกต้อง แดงนะครับเหลือง ชมพูอันนี้อ่านข้อความนะครับ เกมที่2บอกสีข้อความต่อไปนี้ให้ถูกต้อง บอกสีนะครับ สีเขียว ข้อความนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับแต่ให้บอกสีนะครับสีเขียว สีชมพู สีชมพู สีฟ้า นี่ครับเกมที่ 3 อ่านข้อความต่อไปนี้นะครับและบอกสีครับ สีแดงสีน้ำเงินนี่ครับ สีชมพู สีเหลืองครับ สีเหลือง สีชมพู นี่ครับ เราก็ จะใส่ ตรงนี้ ทำซ้ำทำเนาไปครับ ทำซ้ำไปเรื่อยๆจนครบนะครับก็ได้ นะครับ ทำซ้ำครับ ไปจนครบนะครับ ครับนี่ก็คือวิธีการ สร้างเกมนะครับสร้างเกมที่เรียกว่าเกม ทดสอบสมองนะครับเกมทดสอบสมอง โดยใช้ Canva นะครับสร้างง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่พิมพ์ข้อความนะครับ ก็ คิดว่าเวลาเรานำไปใช้นะครับ เด็กๆก็จะสนุกนะครับแล้วก็ได้ทดสอบแยกประสาทด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ